ข่าวเศร้าสะเตือนใจ นายอนุทิน ชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีของไทยได้แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการเสียชีวิตของชาวเกาหลีใต้ในกัมพูชาผ่านการหารือทางโทรศัพท์กับท่านประธานาธิบดียุนซอกยอนแห่งสาธารณรัฐเกาหลี เกาหลีใต้ เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยถึงการสนทนาครั้งนี้โดยนายกรัฐมนตรีได้เน้นย้ำถึงความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นและความตั้งใจที่จะช่วยเหลืออย่างเต็มที่ แต่ประเด็นที่น่าสนใจคืออะไร ไทยกำลังเจรจากับกัมพูชาเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆรวมถึงการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือสแกมเมอร์ซึ่งเป็นหนึ่งในเงื่อนไขสำคัญของการเจรจาครั้งนี้นายกรัฐมนตรีได้ขอความร่วมมือจากท่านประธานาธิบดีเกาหลีใต้ในการช่วยกดดันกัมพูชาให้ดำเนินการอย่างจริงจัง ท่านประธานาธิบดียุนซอกยอนได้กล่าวขอบคุณประเทศไทยที่เคยให้ความช่วยเหลือชาวเกาหลีใต้ที่ตกเป็นเหยื่อในเมียนมาซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศ แล้วเรื่องนี้สำคัญอย่างไร การเสียชีวิตของชาวเกาหลีใต้ในกัมพูชาเป็นเรื่องที่น่าเศร้าอย่างยิ่งและสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติที่ซับซ้อนการที่ไทยและเกาหลีใต้ร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหานี้จึงเป็นเรื่องที่น่ายินดี คิดอย่างไรกับเรื่องนี้ คุณคิดว่าความร่วมมือระหว่างประเทศมีความสำคัญอย่างไรในการจัดการกับปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ คุณคิดว่าการกดดันให้ประเทศเพื่อนบ้านดำเนินการอย่างจริงจังเป็นวิธีที่เหมาะสมหรือไม่ มาแสดงความคิดเห็นกันได้เลย